ไอ้เชี่ยเฮ้ยโอริโอโอริโอโอริโอกูโอริโอกู
เดี๋ยวไอ้เหี้ยคลิปโคตรก่อนน่ะก่อนน่ะ
ไอตอนนั้นไม่ได้อัดโอ้โหเฮียถ้าอัดนะ
ถามจริงว่ามังกร ถามจริงว่ามังกรมันสร้างหลุมดำได้ด้วยเหรอมันสร้างได้แค่ดวงดาวไม่ใช่เหรอ
ถ้ามึงอยู่บนนะกูสามารถบินไปหามึงได้เป็นเวลาแป๊บเดียวอะ
โอ้โห
เดี๋ยวกูจะแสดงให้ดูว่าจักรวาลอยู่ข้างกูไอ้ควาย
เฮ้ย
กูอยู่แค่คนไปสู่กับคีบอะที่บอกว่ามัน
Black Hole Black Hole ไม่ต้องตีไอ้เหี้ยเอาลูกบอลตีอย่างเดียวไอ้สัตว์
หลุมดำ
เอ้าไอ้ดีกูโดนดึงแทน
แค่ของแค่เดียว
แล้ วยายสุโอก็มาเลนล่างด้วย
ฮะ
ไอ้เหี้ยได้เอ้าไอ้สัตว์มันลาดกูไอ้เวนหน้าปี ตายเถอะมึงอะ
อันนี้จริง
โอ้โห
อันนี้จริง
ไอ้สัตว์ลาดสองตัว
เลนล่าง
ที่เราดูในคลิปกันนะ
เฮ้ย มาทำเหี้ยอะไรสามคนอะไอ้สัตว์
เอ้ยพี่ต้องหนีดิ
มึงกด AD กูเลยนะ นั่นแหละเออนั่นแหละเอ้ยกูแอบทำไมวะเนี่ย
ฮะ
กูแอบไม่ได้นี่หว่าไอ้เหี้ยลูกบอลมันเห็น <laughs> มันเห็นลูกบอลกูนี่หว่า
report support พีท report sup ไม่เลี้ยง carry report
ก็ไอ report พ่อมึงอะ AD ไม่เลี้ยงกูเหมือนกันอะ <laughs> เอาออกมาแล้วมึงออกมาเลยเอาออกมาแล้วออกมาเลยมึงเข้าเลยกูถึงแล้ว
โอ้มังกร มังกรขาช้า
ไอเวนเข้าซี ด้วยพลังแห่ง
ยาสู้
Black Hole ด้วยพลังแห่ง Black Hole
ยิงมันลูก
กูอยากรู้เกิดไม่
มันตายแล้วมันจะตายแล้ว
กูอยากรู้เกิดว่ามันเกิดที่อะไรตอนนี้
ไอเชี่ยเวมันลาดกูอีกแล้วไอเหี้ยไอเวมันลาดกูอีกแล้ว
ว่า
ลาดโคตรเก่งเลยไอสัตว์ กูไปฆ่าพ่อมันเหรอ
แปลมังกรเลยแปลมังกรนี่แหละแปลมังกรนี่แหละส่วนหมาก็ยังไม่ได้คิวมันได้แค่ซับหนึ่งตัว
กูรู้ว่ามีคนตายหนึ่งคนแน่นอนคือมังกรใช่ไหม
ใช่มังกรตาย
รู้ได้ไงวะไอสัตว์รู้
ใช่ไหมตอบกูมาเลย
ได้ไงว่ากูตายวะ
มังกรแห่งจักรวาลคอสมิกตาย
ก็พี่ร้องอ่ะผมได้ยินเสียงกรีดร้องอยู่
อ้าวไอเวนไอเวน โดนไปดิก็โดนไปดิตายไปดิเออชอบรัดกูนัก <laughs> ปกติครับจะ
เออ
เออแล้วกูเดินมาให้มันโดนพัดลมทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตกใจมือลั่นไปโดนมือลั่นไปโดนปุ่มกดเพิ่มเสียง
นี่
ปูกำลังตีปูอยู่
ไม่ต้องพูดไอ้เวนมึงอยู่เลนบนไอ้ควาย พูดอย่างอยู่ใกล้กูชิบหาย <laughs> สัตว์
ปู
เลนพี่อ่ะถ้างั้นอ่ะ
ทำไมมึงเข้าอย่างนั้นนะหมาป่ามึง ง่วงปะเนี่ย
เอาปะล่ะ
ง่วงหรือเปล่าง่วงหรือเปล่า
ง่วงหรือเปล่ามีถามแล้วง่วงหรือเปล่า
มึงง่วงหรือเปล่ามึงเข้าอย่างนั้นทำไมมึงง่วงหรือเปล่า
ปูมันจะเกิดแล้ว
เชี่ยมันมาทำเหี้ยอะไรกันแย่เนี่ยมาทักทีเลยมั้งเนี่ยไอ้สัตว์ รอแป๊บนึงอย่ามึงรอก่อนไอ้เหี้ยมึงได้เห็นแน่ว่า พลังแห่งจักรวาลมันเป็นยังไง
หมาเสียนตีฟรีเลยเฮ้ยแค้น
เฮ้ยไอ้หมาไอ้เวน
อะไร
หนีก่อนไอ้เวนเอ้ยบาปอยู่นั่น
ยังไม่มี
ยังอีกมึงยังไม่หนีไปอีกสัตว์
ตี
มึงไม่เห็นหรอว่ามันยืนเอาอยู่อะ
มันรอร้านพี่รุดเลย
โอ้ยได้สุดท้ายกูก็ได้คิวสักทีเวนขยันลากชิบหายเลย เฮ้ยไปบน แบ็คโฮกำลังไประเบิดหน้าแม่งละ โดนไอ้เวน แตกทั้งระบบ
แพ้
มึงแพ้อะไรมันป่ะเนี่ย
ปล่อยแล้วนะเสร็จแล้วนะ
มึงเคยอะไรมันป่ะเนี่ย
เสียตีฟรีเลยพี่
แตกแล้วแตกแล้วมึงเข้าไปตีไอเวนนั่นเลย
คุณจนปู ปูนั่นเลย
เฮ้ยกูติดปูไอเวนเลย
ไม่มันหนีเราแล้วปล่อยมาก่อน
เชี่ยมันหนีรอดการจับกลุ่มของเราได้ยังไงวะ เฮ้ยเอาป้อมนี้ต่อเลยป้อมนี้ต่อเลย
เล่นมุกละเล่น
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไอเวน
ดูด้วยนี่มันตัวอะไรอ่ะ อ๋อ
เอ้าป้อมแตกได้ไงวะ ขอ assist หน่อย
ทำเลย
เฮ้ยเฮ้ยได้เรื่อยๆเดี๋ยวนี้ได้เรื่อยๆนะเว้ย ได้เรื่อยๆนะเว้ยแม่งก็ดันฝั่งเราเหมือนกันเอานี้ให้แตกเลย
มาแล้ว เอาเลยพี่สวยเลย
เจ็ดเป็ดได้คิวเอาป้อมนี้แตกป้อมนี้แตก
เออนั่นแหละ
มึงต้องเลี้ยงให้กูเกิดนะเว้ยกูไป support อะ ตรงนี้แตกไอ้อัน
ไป
นี้แตกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อะไรนะ
มันยังดันเราอยู่เว้ยเอานี้แตกต่อ มึงต้องเลี้ยง support ให้เกิดนะเว้ยรู้ไหม
รอเลยนะ มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่
เอาดันต่อถึงบ้านเลยดันไปเลย
มันกลับ
เฮ้ยกลับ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 
มันกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้วมาแล้ว บอกแล้วถ้าเลี้ยงกูเกิดอ่ะก็ง่ายๆว่ะ เฮ้ยกลับตรงนี้กลับตรงนี้
ไปเอากลาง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 
Holy fucking shit มังกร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 
มังกรไฟมังกรไฟไปเร็วไปเร็ว
กูไปถึงเร็วมึงอีก
ถึงไม่ได้สัส
แบ็คเปิลเงี้ยว
แต่โฮกระเบิดหน้ามึงแล้ว
บินข้ามทุกสิ่งทุกอย่าง บินข้ามทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อนไปต้องนี่ก่อน
นี่ไงนี่ไงเร็ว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 ไอสัตว์มันตีมังกรแล้ว
กำลังไป แล้วมันก็หนีไปแล้ว
เอ้าตีกูทำไมมังกร นี่กูพวกเดียวกันกับมึงนะเว้ย
กูมังกรธรรมดามึงมังกร จักรวาลยังไงล่ะ
ใช่ไอ้พวกเหยียดคนชั้นต่ำ
เอาต่อเลยเอาเซตอะเอาเซตเฮ้ยกระโดดโดน assist กูยังหน่อยก็ได้
เออ
assist บอกแล้วไอ้เหี้ยเวแม่งร้านโคตรเก่งไอ้สัตว์
เฮ้ยอันนี้
เขาดี
จ้าเอ๋
มีคนโดนอะ
รู้แล้ว
เชี่ยมันรัดโคตรเก่งกับมับถือเลยว่ะ
อะไรอย่า ขยันล้านอ่ะสายล้าน
ไอ้เชี่ยรัดโคตรเก่งไอ้สัตว์
ไม่ใช่สายล้านอ่ะพี่
เฮ้ยรัดเก่งสัสสัสอะ
มันสายล้านอ่ะ
ไอ้เหี้ยรัดโคตรเก่งเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยรัดเก่งสัตว์
triple kill
ไอ้เหี้ยรัด
นี่มันนักล้านในตำนาน
ไอ้เหี้ยรัดอย่างเท่บอกตรง
ใครวะนี่เหรอ
ทั้งสองไอ้เหี้ยทั้งเวกับอากาลิอะ
อาคาริมัน
นักล้านในตำนาน
ไอ้สัตว์อย่างเทพมึง
อาคาริมันได้คิวบ่อยก็ไม่แปลก
อยากให้มึงเห็นมากอะไอ้เหี้ยแม่งโคตรเทพอะฉากเมื่อกี้
ร้านยังสวยเหรอพี่
แม่งพวกกูยืนตีอยู่สามสี่คนไอ้สัตว์แม่งได้คิวบทเลยอะ
นี่ถอยก่อนเลย
ไอ้เหี้ย assist กู14แล้วอะ สมที่เป็น AD จริงๆกู บารอนเหรอ
ใช่
มึงติ๊กด้วยนะ เออ สัตว์กำลังเดินไป มึงติ๊กแบบว่าเหมือนกูหลับอยู่อะ
ใช่
เฮ้ยมันปักหวาดเหรอเนี่ย
รีบตีโอ้โหมันรอร้านพี่
ได้ กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย กลับบ้าน
ไม่บวกเลยไหม บวกเลย
ได้คิวเฉยสัตว์
ใครเป็นอะไรวะ
ไอ้เหี้ยได้คิวเฉยเลยไอ้สัตว์
กดอะไรวะ เมื่อกี้ใครกดนาฬิกาวะกูถาม
เอ้าแม่งดึงกูเข้าป้อมไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
มังกรตายเลี้ยว
ไอ้เหี้ยกูอยากให้คือเมื่อกี้ไว้กูบินมาใช่ปะแล้วมีแทงแม่งดึงกูเข้าป้อม เหี้ยมาก
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยเมฆ
ตาย
เออคือฝั่งนู้นมึงหิวคิวไปปะไอสัตว์มินิตัวใหญ่กูไปตีป้อมป้อมบ้านมึงแตกไปหนึ่งอันแล้วนะ
เฮ้ย หมา หมา ไหนนี้
เอ้าหมาแตก แพ้แล้วไอ้เหี้ย
ป้อมดิ
แพ้
ยัง
เอ้ยไม่ทำอะไรแม่ assist กู16ว่ะ
พลังแห่งคีพลังแห่งบาลอนตัวใหญ่
มึงรู้ไหมถ้าเราตายอ่ะ
Fucking ปิงไอ้สัตว์ไอ้
บัก บักบอลมันจะหายไปด้วยนะเว้ย
ใช่แต่ว่ามันอยู่กับคีปเด็ก
ไม่อยู่กับคีปนี่ มันอยู่กับเรานี่
อยู่ มันอยู่คีปไม่มันเพิ่มให้คีปด้วยถ้าเราอยู่ใกล้นะ
คือ
ใช่
มึงเข้าใจไหมถ้าเราตายแล้วบักบอลมันจะหายไปเลย
ผมเข้าใจ
อันนั้นก็ใช่อันนั้นก็ใช่เหมือนกัน
และแม่งบอกว่าถ้าอยู่ใกล้
ใช่มันใช่
ใกล้คลิปโอ้โห what the fucker ใครมาไปบนอ่ะ
หมายถึงแบบคนอื่นไม่ใช่หมายถึงตัวเรา
Fucking ปิง
กูว่าถ้าแบบว่าไมค์เราเสียงดีในคลิปอ่ะกูว่ามันจะทำให้แบบคลิปมันน่าฟังขึ้นเยอะเลยเว้ย
ใช่ บัฟบาลอนทำงาน
เข้าปะล่ะ นั่นแต่นั่นอยู่ในบ้านมันนะเว้ยนั่นอยู่ในบ้านมันนะเว้ย
มาดิ
อยู่ในบ้านมันนะเว้ย
รอก่อน รอคีปมาก่อน
เฮ้ยเราต้องล่อให้อากาลิตีป้อมล่าง
ตั้งแต่นานแล้ว เอาตอนไปเรียนพิเศษไง
ออกคลิปด้วยนะประเด็นอะ
เชี่ย
ออกคลิปด้วยนะประเด็นอะ
เออมีที่คิดได้ประเด็นอ่ะ
น่ะ ขี้เกียจอาบอีก
นี่ออกนี่
เอ๊ะแปลกๆนะแปลกๆนะทีมกูเนี่ย แปลกๆนะ
เชี่ยแล้วมันโดนดิงกูอีกอะ
เอามันดึงพี่แล้วสตาร์ทได้แล้ว
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
รอยเซตีป้อมนั่นแหละเออ
เอา หมาตัวหนึ่ง
เชี่ยมีแทงแม่งหนึ่งโคตรแม่นนะเว้ย มึงไปฝึกเล่นมีแทงมาเหรอ
โอ้โหดูเดือดมากมังกร
เฮ้ยดูรูปบอลกูโอ้โหไอ้สัตว์ตบแผ่นนี้อดตายอ่ะ
มังกรทั้งทรงพลังเหลือเกิน
บอกเลยอย่าดูถูกพลังจักรวาลนี่น้องเลย กูตีแรงกว่าป้อมอีกอะ
<coughs> พี่เอาของตีเหรอ
ออกเวทเน้นๆเลยแหละ
นี่เน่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  คน
ต้องรีบจบต้องรีบจบกูขี้ตัดเยอะ
เดี๋ยวคนดูเขาว่า
ช่วงนี้กูไม่ค่อยตัดคลิปเลยเว้ย แต่คลิปนี้กูจะตัดแต่คลิปนี้กูจะตัด
ตัดตอนกลางคืนเราก็เปิดตัวตอนเช้า
ใช่
สุดยอดเลย
เอาเชี่ยนคนโดนดึง
ก็ดีนะ
เป็นผมก็ทำอย่างนั้นนะ
อย่างน้อยดีหน่อยที่เฮียก้ามันบอกมันลงคลิปตอนเช้าแต่ลง6 โมงไอ้สัตว์
เชี่ยวิ่งมาตามเป็นฝูงเลย
ลงตอนเช้าเลยลงตอนคืน
มังกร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 
ตัดตอนกลางคืน
ไม่มึงลงคลิปที่กำลังจะเปิดตัวน่ะ
คลิปไหนวะ
คลิปล่าสุดที่มึงลงไอ้สัตว์
ไม่เลยเขาถ่ายตอนกลางคืนเดี๋ยวเรามาลงตอนเช้ามาลงตอนเย็นๆ
หมามังกร ยังไม่มาอีกไอสัตว์
กำลังตีเคไม่ทันแล้ว
ไม่
กำลังตีเคแล้วโลกมันอยู่เลย
<coughs> ใครตีเคโรโรอีกวะ
รีวาร์ปเนาะ
ใครเปิดอะไรวะ
ไม่มีเนาะ
ไม่ได้เปิดอะไรเลยนะ
อ๋อเสียงตัวมังกร
ใช่ผมก็ไม่ได้เปิดเลยนะ
เสียงมังกรกูพูดเอง <laughs> เสียงมังกรกูพูดเอง
เอ้ย
เฮ้ย เลนฝั่งนู้นมันมีปะ
โหหมาแรงมากเลยหมาแรงมากเลย
ตีเลสดิตีเลสตีเลสตีเลส
แต่ซับเยอะเลย
เลสอะไอสัตว์
ตีอยู่นะ
แรงป่ะแรงป่ะ
บาลอนไหม
มาตอนยังไม่เกิดเลย
แรงอยู่นะบาลอน รอไง
คือฝั่งนู้นมันทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยฝั่งนู้นได้แต่กันบ้านอะไอเหี้ยแตกสองทางแล้วอะ
มาแล้ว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 
ตีสี่เวทเฮ้ยเฮ้ยมันต่อยมันหลอยบ้านเรา
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเราดันบ้าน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 
เอาไงพี่
เฮ้ยนี่
ไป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 
อันนี้อาจจะเป็นเกมพลิกเลยเว้ยถ้าเราดันไม่ได้อะฝั่งนู้นพลิกได้เลยอะ
ผมว่าพวกเราไม่รู้นะ
เอ้ยเดี๋ยวมึงเข้าด้านหลังเข้าด้านหลังเข้าด้านหลังเดี๋ยวกูไปตีพันเดียวเอง
ดูจากสภาพแล้ว
มึงอย่ากลับบ้านไอสัตว์โอกาสพลิกเรา
โดดโดดโดดแล้ว ตายสวย ขอนะ
แตกไอสัตว์มึงไม่กลับบ้านแป๊บมึงแตก เอาป้อมนี้แตกป้อมนี้แตกตีป้อมหมดตีป้อมก่อนไอเวน
เอาละ
ฝั่งนู้นมันเหลือแค่สองตัวเอง
ตีเลยตีเลย
เออแตกแตกเออเออได้ได้ได้จบได้จบได้ เอ้ยจบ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 
ต้องรีบเร็วบอก
โอ้
ตีตีตีตายก่อนตีเอาตายก่อน มึงไล่ไปไล่ไปอยู่กูตีป้อมเอง
มันไม่เกิดมา
เป็นไงล่ะ อย่าดูถูกพลังจักรวาล กูบอกแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย